สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็ เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่านนะครับ ช่วงนี้ก็ห่างหายไปเป็นหนึ่งอาทิตย์นะครับ วันนี้ก็กลับมาทำคลิปเรื่องผลทุเรียนผลอ่อนเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆก็สงสัยกันเยอะใช่ไหมครับ ช่วงนี้ว่าทำไม ลูกลูกนะครับผลอ่อน ร่วงเยอะทุกสวนนะครับ ให้น้ำก็แล้วนะครับ ฉีดพ่นอาหารเสริมก็แล้วนะครับ ก็ยังร่วง วันนี้ผมก็จะมา อธิบายนะครับแบบบ้านๆให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันครับ ต้องถามกันก่อนนะครับว่าช่วงนี้ เพื่อนๆให้น้ำ กี่นาทีนะครับ แล้วก็ให้ช่วงไหน ส่วนตัวผมนะครับ แนะนำการให้น้ำช่วงนี้นะครับ ต้องเป็น เช้ามืดนะครับ อย่าให้เกินสิบโมงนะครับ เพราะสาเหตุอะไรผมจึงแนะนำให้ให้ตอนเช้ามืดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ อากาศร้อนจัดนะครับ พืช ไม่ต้องการคายน้ำเยอะ เขาจึงนะครับรีบปิดปากใบเพื่อที่จะเก็บ รักษาน้ำไว้ให้มากที่สุดนะครับ ช่วงนี้ภาคใต้จังหวัดชุมพร ผมก็ เริ่มสังเกตนะครับว่า ไม่เกินสิบโมงเช้าใบใบทุเรียนนะครับจะตก ซึ่งสังเกตง่ายๆนะครับว่าปากใบปิดตอนไหน ถ้าทุเรียนใบตกตอนไหนนะครับ ปากใบก็จะปิด หรือว่าเขาจะนอนหลับนั่นเองครับ ในขณะที่ปากใบปิดนะครับ เขาก็ลดการคายน้ำ แล้วก็ผลกระทบอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ กินอาหารไม่ดูดอาหารขึ้นไปเลี้ยงผลอ่อนนะครับ สาเหตุนี้ครับ เพื่อนๆพ่นยาพ่นฮอร์โมนไป แต่เขาได้กิน เพียงน้อยนิดนะครับ สวนใหญ่ๆพ่นตั้งแต่เช้าเที่ยงก็ยังไม่เสร็จนะครับ เมื่อเก้าโมงครึ่งสิบโมงปากใบก็เริ่มปิด ฉีดพ่นไปนะครับ ก็ถูกแสงแดดระเหยเผาออกไปหมด พืชก็ไม่ได้รับประโยชน์ ในตรงนั้นนะครับ ช่วงนี้ ดีที่สุดนะครับก็ แนะนำ เป็นการให้น้ำในช่วงเช้านะครับ ผมให้สามสิบนาที วันเว้นวันนะครับ ส่วนฉีดพ่นที่ใบที่ลูกช่วงนี้จะต้องเน้นทั้งใบทั้งลูกนะครับ ผม ใช้ นูเทคซูเปอร์เคนะครับหก สิบสอง ยี่สิบหกนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ฉีดพ่นนะครับทั้งใบทั้งลูก นะครับ เราจะเติมฟอสฟอรัสเข้าไปแล้วก็ ใช้ ถ้ามีนะครับอะมิโน น้ำตาลทางด่วนนะครับ ก็สามารถฉีดพ่นได้ทั้งทรงพุ่มเลยนะครับ เพราะช่วงนี้ พืชนะครับไม่ค่อยกิน นะครับ จะเอาเวลาหลับอย่างเดียวครับ พักผ่อน ปากใบปิด นะครับ เมื่อปากใบปิด ก็เหมือนคนเรานะครับ เวลาหลับไปนะครับ หลับนะครับ ไม่มีใครสามารถทานข้าวตอนหลับได้นะครับ เราก็ต้องหยุดทุกอย่างไว้นะครับ เวลาหลับเหมือนกันครับ เราจำเป็นต้องใช้พวกทางด่วนนะครับ ฉีดพ่นที่เป็นอาหารทางด่วนที่เขาไม่ต้องสังเคราะห์แสงนะครับ ฉีดพ่นไป คือทานได้ทันทีนะครับ แนะนำนะครับช่วงนี้อย่าไปกลัวว่าจะเป็นโรคนะครับ เราต้องทำตรงจุดนี้ให้ดีที่สุดก่อนนะครับ ดูแลเขาไว้ดีที่สุดนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนจัดครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ถามว่าทุเรียนให้น้ำน้อยให้น้ำมากนะครับ ดูตรงไหน ช่วงนี้นะครับ ดูง่ายครับ ถ้าผลทุเรียนนะครับ ปลายหนามผลทุเรียนผลอ่อนมีลักษณะสีเหลืองทอง แสดงว่าน้ำไม่ถึงนะครับ ช่วงนี้ ต้องให้ผลเขียวนะครับ ถ้าผลแดงร่วงแน่นอนครับ เพราะว่าน้ำไม่พอนะครับ แล้วก็สำคัญนะครับ ต้องปล่อยหญ้านะครับ ให้ให้รกแบบนี้นะครับ อย่าไปทำให้เตียนนะครับ แสงแดดเผารากนะครับ ลูกทุเรียนก็ร่วงหมดนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอาหารนะครับ ทุเรียนก็เริ่มทิ้งนะครับ ใบในเยอะนะครับ เริ่มกินอาหารในห้องครัวจนหมดแล้วนะครับ ทิ้งใบเยอะนะครับ ก็ทิ้งใบในหนึ่งส่วนสามครับ ไม่ต้องตกใจครับใบชุดนี้เขาทิ้งนะครับ เพื่อนำอาหารไปเลี้ยงผลอ่อนทุเรียนนะครับ อย่าลืมนะครับช่วงนี้ ปุ๋ยทางดินก็เดินได้แล้วนะครับ จะเป็น สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ด ก็ได้ หรือว่าจะเป็น สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด หรือว่าจะเป็น สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า นะครับ ต้นละครึ่งกิโล ก็ต้องคำนวณตามขนาดของต้นนะครับ ผมก็เดินปุ๋ยไปแล้วหนึ่งรอบครับ เดี๋ยวดูครับใบใน ที่ใบเหลืองๆนะครับ เป็นใบในนะครับ เป็นห้องครัวเก่านะครับ เขาดูดอาหารหมด เขาก็สลัดทิ้งนะครับ แต่สิ่งที่ต้องเฝ้าระวังเมื่อเขาทิ้งใบในเยอะนะครับ เราต้องรักษาการให้น้ำให้คงที่นะครับ หรือว่าต้องดูทุกวันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีฝนมานะครับ เดือนเมษาผมคาดการณ์ว่าสงกรานต์น่าจะมีฝนตกนะครับ ภาคใต้ ถ้าเมื่อฝนตกลงมานะครับ รับประกันได้นะครับว่าไม่เกินสองอาทิตย์ยอดใหม่มาทันทีครับ ช่วงนี้ถ้าลูกขึ้นเร็ว เพื่อนๆก็สามารถตัดแต่งลูกให้เหลือนะครับ น้อยลงเพื่อที่จะกระตุ้นให้ลูกนะครับโตเร็วแล้วก็สร้างเมล็ดได้เร็ว เพื่อที่จะต่อกรกับยอดที่กำลังจะมาในเดือนหน้าครับ คลิปนี้อาจจะสับสนนะครับหรือว่ามือใหม่ที่ปลูกทุเรียนเล็กอย่างเดียว ยังไม่มีประสบการณ์เรื่องการทำผลทุเรียนก็อาจจะ งงๆนะครับก็ดูประดับความรู้ไปครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนคิดว่าฟังแล้วไม่เข้าใจนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับแล้วก็ สามารถ นำไปปรับใช้ได้นะครับ มันไม่ตายตัวนะครับทุเรียนสามารถยืดหยุ่นได้นะครับในแต่ละสวนวิธีการจัดการก็แตกต่างกันไป เพื่อนๆอาจจะฟังเทคนิคของผมแล้วก็ อาจจะว่าโอ้เทคนิคไม่เหมือนกัน ไม่กล้าทำตามอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับ ทำตามไม่ทำตามก็ ก็ แล้วแต่นะครับ แต่ส่วนตัวผมก็ทำแบบนี้นะครับปรับเปลี่ยนไปทุกปีนะครับไม่เหมือนกันไม่ซ้ำกันนะครับปรับเปลี่ยนไป นี่ดูครับต้นนี้ต้นเล็กนะครับใบก็ไม่ค่อยมีติดผลเยอะครับ เดี๋ยวจะแต่งออก เหลือสัก เก้าลูกสิบลูกนะครับ ช่วงนี้ก็ นะครับ ให้น้ำนะครับผม ไปยุ่งเรื่องขุดบ่อนะครับรถขุด ที่ ก็ไม่ได้มาให้ สามสี่ วันนะครับช่วงไข่ไก่นะครับ ช่วงไข่นกกระทานะครับก็ร่วงเหมือนกันครับ สามสี่ วันนะครับ ช่วงนี้ก็ เดินน้ำสามสิบนาทีนะครับ สามสิบนาทีก็ดูว่าจะแห้งเร็วนะครับอาจจะเพิ่มเป็นสามสิบห้าขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอาจจะ ถึงห้าสิบนาทีนะครับ ถ้าน้ำไม่แห้งหมดซะก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัย วิธีไหนการดูแลทุเรียนแบบไหน ว่าสงสัยดู การดูแลทุเรียนเล็ก หรือว่าไม่เข้าใจนะครับ เรื่องยาเรื่องอาหารเสริมก็สามารถ ทักเข้ามาสอบถาม ในไลน์ได้นะครับผมจะ เพิ่มนะครับลิงก์ไลน์ไว้ ในคอมเมนต์นะครับ เพื่อนๆท่านไหนก็อยากติดต่อสอบถามก็สามารถ เช็ดทิ้งข้อความไว้ได้นะครับถ้าผมว่างผมก็จะรีบมาตอบไปเพื่อนๆทันทีครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ